วิ่งยาวๆไปเลย เออ อะ โอ้ กำลังเตรียมของนะครับออกไปตกปลากับ เรือพี่อู๊ดนะครับพระอภัยมณีแห่งสาสินนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ
นี่นะครับพี่อู๊ดไตเรือของเรานะครับ ฝากร้านอุปกรณ์ตกปลาด้วยนะครับโชคชัยฟิชชิ่งสะพานสาสินนะครับ อุปกรณ์ตกปลาครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหน้าดิน jig cast micro jig หรืองานตกหมึกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะออกตกปลานะครับสามารถทักมาสอบถามข้อมูลได้ผ่านทาง Facebook นะครับของพี่อู๊ดโดยตรงเลย สำหรับทริปนี้ผมจะใช้คันเบ็ดนะครับ Storm Micro Jig weight pe ศูนย์จุดสี่หนึ่ง รอก Shimano Stradic เบอร์ สี่ สามพัน เอช จี นะครับสาย พี อี หนึ่งสาย shock lead ยี่สิบปอนด์กับเหยื่อ สิบห้ากรัมนะครับตาเบ็ดเบอร์สิบสอง ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับคลิปนี้มันแน่นอนครับ
ตัดขากล้องอีกแล
เดี๋ยวผมจะตัดคลิ้ปแบบยาวๆเลยนะครับให้ดูบรรยากาศของการตกปลา
ว เดี๋ยวพี่อู๊ด
ไมโครจิกนะครับ
วิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บคันเบ็ดก่อน
นี่ก็เป็นหมายแรกนะครับ
หมายแรกพี่อู๊ดเอาเลยนะครับวิ่งอย่างเดียวเลย
พี่อู๊ดเข้าหมายแรก หย่อนเหยื่อครั้งแรกนะครับพี่อู๊ดก็เอาเลยนะครับ
ไม่รู้ปลาอะไรนะครับวิ่งออกอย่างเดียวเลย
วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับอาจจะมีเสียงดังรบกวนยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ
ไปแล้วครับ ไหนก็ออก
พี่อู๊ดบอกว่าปลาลากออกอย่างเดียวนะครับหมุนเข้าไม่ได้แล้วต้องสตาร์ทเรือตาม
ต้องสตาร์ทเรือช่วยแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าเป็นปลาอะไร ออกอีกแล้วครับวิ่งออกอีกชุดหนึ่ง ออกอีกแล้ว นี่ขนาดเราเรือตามนะครับยังออกเรื่อยๆเลย ครับ ฝั่งนี้นะครับ ออกไปรอบที่สองที่สามแล้วนะครับ ยังไม่ยอมครับไปอีกแล้ว ขาวๆมาแล้วนะครับข้างล่าง เห็นขาวๆมาแล้วไปอีกรอบ
แต่แต่แต่ดูเลยติดจับ
อืม มาเข้าๆมาเลยเดี๋ยววะ เกมบางเหรอ
เรียบมาเรียบเรียบเป็นยัง
ใช้เสียดเสียดเหรอรู้ เสียดปลาเสียดใหญ่นะครับ
โอเค ไปได้ก็ไปถึงไหนก็ไปได้ได้เลยตัวเสียเสียยัง เสียเรื่อง
ผิวผิวนี่ นี่นี่นี่ตาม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 อยู่ เสียด นี่สามตัว เรียนมันบัด
ถ้าว่าที่ถ้าว่าที่จับจับมานานอย่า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 ยก เมียรุ่นเดียว
คลิปงาไปเลย
ฮะ
คลิปงาเลยติดอยู่นิดเดียว ไม่ติดผมนี่
มาเลย แต่ว่าเรายกไง ได้ว่ายกจะมือยกเลยว่า กันยกไว้ ได้
ไอ้เก๋า
โอ้ยสวยเลยตาย
ใส่สวยเลยเก๋า ลงตัวเอาเลย ของ ของรูดกินแล้วแล้วครับ วิ่ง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  ไปเตะ อืม อืม ได้ได้ ดูเติมดีกว่าผมเติมไม่จบ เอ๊ะ ใส่สวยๆไปเลยครับรูท
ฮะ
ใส่สวยๆไป เติมสวยๆ
เที่ยวเลย
ฮึ
แม่แม่เล่นยากเลย
อืม
ไม่ได้ ผมน่าจะแบบนี้ตัว
เออ แต่ว่ามันวิ่งผ่านแบบมันพอดีไงวะ เสียดเลย
ไอ้หวานนี่
ไม่มีชื่อ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ของมัน
เกามันนั่นเออเกามัน
เออ ตั้มหนุ่มหนุ่มเรา รู้เสีย
เอาว่าพระผู้กองพอดีนะ
ของ โอเคโอเค ปลาเสียปลาเสีย
เสียด
ธรรมดาครับ
สตาร์ดิก
เราเราเราไม่ใช่โรคสองขา
ลุงนิ่มท้องขาถ้าไอรุดไอรุดอยู่เนาะ <laughs>
ลาท่อ
ใช่ตัวนี้
ยินเสียงยินเสียง
เกมบาง
แกมบางโอ้แกมบางเว้ย แกมบางอ่ะ
เฮ้ยปลดล็อกแก้มบาง ปลดล็อกแล้ว เบรก โอ้ย ป่าทู่ป่าทู่ลุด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  ลุงนิ่มได้ยินเสียงร้องไหมอ่ะ ลุดเชย มันลุดแกเรือ น่าว่าเกมบางนี่ บางไงเลย ปล่อยปล่อยปล่อย เอา ยากของอยู่ก็กัด เสียดแน่เลยครับผม อะไรวะ ทำทำ อืม กดไปเลย เอาแล้วครับของวิวกระโดดครับ ได้ยินไหมป่าทู เดี๋ยวผมต้องแค่บอกขึ้นก่อนนะ เกมวางเหรอ โอ้ยเกมวางใส่สวยสุด โอ้โห หมดล็อกใส่สวย ใส่สวยมากเลย เอ้ยมาจริงๆ ปิวเป่าปีไม่ทันจบเพลง เต็มลัง มาแล้วกับตัวขาวๆไม่รู้อะไร
กันบ้าง
แก้ม
โอ้โหย
อืม เธอเซ่อไปเลย เซ่อเซ่อไปเลยแกบัง อืมเต็มปากไปเลยพี่ เนื้อเชื่อมากัดเบ็ดเบอร์สิบสอง วิ่งยาวๆไปเลย เออ
มาไอ้
อะ
ไอ้มองแคมบาง
วิ่งไปเลยวิ่งไป พิวพิว
อะไรวะ
เตรียมตัวสตาร์ทเรือนะเพราะว่าถ้าวิ่งอีกทีต้องสตาร์ทเรือ
อะไรวะ ไกลๆก็ตามกู
อ่าต้นน้ำสิบห้ากรัมกับเบ็ดเบอร์สิบสอง
สีชมพูอ่ะ เห็นหลายครั้งนะสีชมพูกัดดีจริงไงตรงนี้
สิบห้ากรัมครับสีชมพูเบ็ดเบอร์สิบสอง
อูดอูดไม่มา เออปลาไก่เดินมามันเยอะกูหมด
เกมบางเรารู้ด้วย
ประมาณเนี้ย
ลองเอาเกมบาง ตัวที่สี่
ฮะ
ตัวที่สี่กับแก้มบาง ตัวที่สี่ครับแก้มบาง นี่ไงเสียงรอกสตาร์ดิก โอ้ยแก้มบางแน่นอน
อะไรครับเนี่ย
แก้มบางแล้วนะวะ ยกไปไกล ครับ แก้มบางตัวที่ห้า เกี้ยวมันจะเข้าปากมันติด ก็จบทริปกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับเรือพี่อู๊ด โชคชัยฟิชชิ่งแห่งสะพานสารสินนะครับ วันนี้ปลาเราก็ได้มาเต็มลังเลยนะครับ ไปก่อนครับทุกๆคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับจากเรือพี่อู๊ด ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีปลาหางแข็งนะครับตัวใหญ่เลย อันนี้มงเปียหรือว่ามงแก้มบางนะครับ ครับไตของเรา